ยินดีต้อนรับเข้าสู่สัปดาห์ของ All Star กันทุกคน วันนี้น่าจะเป็น All Star ทั้งคลิปเลยนะครับผมเพราะว่า 1 และ Rising Star นะครับเล่นกับเราดาวรุ่งนะครับปี 1 ปี 2 นะ และอีกเกมหนึ่งก็น่าจะเป็น All Star เกมนะครับไอ้ตรงกลางเนี่ย3แต้ม contest กับ dunk contest คงไม่ได้เล่นหรอก <laughs> ไปเช็คเพื่อนหน่อยดิเพื่อนยังอยู่เปล่าวะ ก็ยังอยู่นะครับสำหรับบรรดาดาวรุ่งนะครับ Rising Star ในฤดูกาลนี้ นะครับแคลตัน แคริงตันนะครับจามาลชีตซาคารีลิซาลาซิโตทุยลิซาเช่นะครับผมอเล็กซานเดร์ซานะครับสเตฟานคาสเซิลนะครับผมนิโคล่าโทปิก นะไรอันดันชาคิวโอหุยนะครับอีกฝั่งหนึ่ง เดลตันแคนเนตนะครับมาด้วยกันครับโจนาธาน ม็อกโบเลยไปกันเลยดีกว่าทุกคน Let's go มาครับไม่ต้องมี cutscene ใดๆทั้งสิ้นครับเริ่มต้นมาก็ ซัดเลยครับแล้วผมเล่นตำแหน่งไหนเนี่ย โอ้โหแม่งเอ้ยเจอเชดครับ เชดโฮมเกรน ฝั่งตรงข้ามมีแจ็คสันเดวิดนะครับเบอร์32จาก
Well, without question.
ฮึ
I mean, if this game has taught us anything over the last few years,
ฮึ เอ้ยอะไรวะ
over the years in general,
จากนี้ใช่ปะ
isn't a highlight reel big enough
สะพานทองนะ ครับ สำหรับ แจ็คสันเดวิส
to capture all of the incredible high-flying action.
เอเบนทอมสันหรือเออร์ซ่าทอมสันไม่รู้เหมือนกันครับ มีแจ็คสันฝั่งเรานะครับ แจ็คสันแต่ว่าเมื่อกี้ไม่เห็นมีชื่อ มาเพื่อนสวยฮึบปังมาก่อนหนึ่งปัง ขอบคุณแม่ ชี้ไปให้ใครวะ เบอร์หนึ่งนี่ ดิกเนี่ยน้องดิกเนี่ย น้อง <laughs> ดิกอ่ะ โหเสร็จไม่เสร็จว่ะไม่เสร็จเวมบี้ว่ะเสร็จกูนี่แหละแจ็คสัน เบอร์45ลุยห่วง เพื่อน คุณว่ามันจะยิงนอกแล้วเมื่อกี้ เกตขึ้นไวเหลือเกิน มาเชด นะ โฮมเกรน โฮม ไปไม่ได้เลยดีโอ้เรียบร้อยครับ3 วิ เชดโฮมเกรน <laughs> เจสันคิด กระพริบตาแมบ นะทำตาปริบๆมา เชดยิงได้เชดยิงได้มาไม่ทันเลยครับ เท่ากันที่4-4เนี่ย ผ่านไป3 นาทีไม่ถึง ผมไม่รู้ว่า All Star ของ NBA จริงๆอ่ะเขา เล่นกันยังไงนะ <laughs> เนี่ยไม่ได้ตามข่าวนะของปีนี้ นะครับแต่ว่า ในเกมอ้าวในเกมจะเป็น sophomore กับ rookie อยู่นะครับ ก็เป็นเด็กดาวรุ่งปี 1 กับรุ่นพี่ปี 2นะครับ ซัดกัน กูวิ่งเข้า ไม่ได้ยิงไปเพื่อน กูจะเก็บตกเองแล้วเป็น second แม่งเอ้ยเบบี้มาก่อกวนน่ะ เหมือนได้ยินเสียงพลุ เดี๋ยววันนี้ผมอัดคลิปวันที่30ลงวันที่31เรียบร้อยอเล็กซานเดรซาดะ
Defense in this game than we're used to seeing.
ผ มวิ่งไม่ทันว่ะ
See that, quite honestly. I mean, they're battling hard at
ขอ ใจเย็นแจ็คสัน
right now.
โอ้โหใจเย็นก่อนเพื่อน กูตามไม่ทันเห็นไหม เฮ้ยเจ็บไม่ทันจริงครับ ผมขยับมาเจอกับดิกเนี่ยครับโยนมา ฮึบ ตัวมันคนละไซส์ครับ มันโยนข้ามมาได้อยู่แล้ววันนี้ ใครนะอยู่ที่ใครนะสกูเดนเดอร์สันครับสกูเดนเดอร์สันเจอกับแคสเซิลของเราโอ้โห แม่งเอ้ยทำตัวเป็นจาบอลแรนไม่ได้
Yeah, it reminds me of that cameo song, Back.
เลี้ยง ผ่านแบบ หน้าตาเฉยแคสเซิลกู น้องประสาท เราเป็นแจ็คสัน fadeaway น่าจะยากครับอันนี้ จบเว็บบี้ไม่ได้ โอ้ยเพื่อนกู steal ได้เฉยครับ แล้วเป็นแคริงตัน2ก็ได้ซึบโอเค2ก็ได้ ช่วยด้วยซา นี่ไงโอ้โห โดน
Instincts
อีกทีโดนกูด้วยอ้าวลงได้ไงวะ
arms to knock that one away.
โอ้โหไลเพลเจอร์
And some players in the Rising Stars Challenge aren't especially
เกมรับ กู บางเบามากเนี่ย
well known
ผมลืมให้ดูค่าพลังนะผมยัง73เท่าเดิม
yet. Is someone we become very familiar with.
ผมซิมไปแต่ผมยังไม่ได้ เติม
Taking him long to really establish himself in the league.
ค่า พลังครับ
I mean, he's
ค่าพลังยังอยู่เท่า เดิมเนี่ย
a ton of minutes.
โอเค ความสนุกสนาน สัปดาห์ All Star เนี่ยครับไม่ได้จริงจังมากไม่เป็นไรหรอก ขำๆเนี่ยอันนี้ เวมบันจะมา fadeaway ใส่ขาเดียว แจ็คสัน มีซาแล้วนะ มีกูด้วยแต่กูโดนเวมบี้ วิ่งอ้อมจะวิ่งอ้อม เฮ้ยผมมีว่ะ ghost skill screen สวยๆแล้ว ฮึบ
And right from the start, Kevin, they've been pounding.
ซอยขา แล้วไปข้างในของอเล็กซานเดรซาโอ้โห
And these fans are getting treated to just some amazing aerial action
หยอดเอง กดเองครับ putback dunk ครับ
in this game.
อเล็กซานเดรซา
And that's the way it should be, right? I mean, it's All-Star week. You don't lay it in, you punch it in.
รองเท้ายัง 2K อยู่เลย ใคร มา รอจกอันนั้นนะ <laughs> นึกว่าจะจ่าย ต้องยิงเลยครับวันนี้ต้องยิงครับไกลมากรอ rebound เลยฮึบจุบ เฮ้า อะไรอะ <laughs> อะไรวะ ขอบคุณมากครับ <laughs> เฮ้ยเจ้า มึงเก่งจังไงแจ็คสันเดวิดเนี่ย เฮ้ยกูไม่ไหวแล้วนะกูต้องกลัวแล้ว ghost skill เนี่ย
Exactly, guys. The way it seesawed back and forth, unbelievable.
แม่งเอ้ย ค่าพลังกระจ้อยร่อยเหลือเกิน สกรีน สกรีนแน่นๆเลยนี่แจ็คสันซึม โอเค
No doubt it's been a bit of a struggle for him here in this quarter in terms of scoring.
ดูตัว ดูตัวดูตัว สวย มา
Thompson passes to Henderson.
อุ๊บเจ้าโอ้โห ไม่ทันครับ ไปเลยครับ รุ่นพี่ปี2ขยับแต้มเลยครับ
Like Donovan Mitchell there, Henderson makes some really tough shots.
รุ่นพี่ปี 2 ขยับแต้ม ครับ สับขาแล้วเข้าไปข้างในเสร็จกู
Dunk by MP.
มา
Oh, wow.
มี ghost skill นี่ก้าวยาวจัดเนี่ย
Here's Henderson.
สกูเนเดอร์สันครับเวบี้มาสกรีน จะเล่น pick and roll เอายิงดื้อๆวีฮึบโอเค
By the rookies.
โอเคแคสเซิล
His fifth rebound right
แคสเซิลลุยไหมแคสเซิลกู มาแคสเซิลใจเย็น
And that one gives them a +5 rebound advantage.
แคสเซิลกูมา อะไรวะ
They're dominating that area. They've come out with a lot more
แม่งเอ้ย loose ball steal
and effort so far.
โอ้โห เก่งเกิน
This night in and night out, Thompson uses his size and
รุ่นพี่ เอาเจอกับไลฟ์ลี่ครับ
Deciding to change it up.
ไลฟ์ลี่แม่งสูงกว่ากูเยอะเลยตอนนี้ฮึบโอเค มา
By MP.
ต้องเน้นไวเลยครับ
See the potential that
<laughs> ต้องเน้นไวเลยครับมาเจอกับ
inside.
ไลฟ์ลี่เนี่ย
No defender
ซอยขา ฝากดิซาเช่ข้างในนี่ก็วิ่งว่อนเหลือเกินนะกูจะคัด ตัดห่วง มา เออ ฮึบ contact dunk ครับ
Now, this is what
posterizing สตรอเตอร์ครับให้มาที่ไลฟ์ลี่ไลฟ์ลี่นี่ปล่อยยิงดื้อๆก็ไม่ได้นะ3แต้มอ่ะ อยู่ๆจะยิงลงก็ลงเลยนะนี่เสร็จแล้วมั้งเนี่ยกูว่าแล้วเจียว
In the first half of his season,
ไม่เว้นวิกเตอร์บาปยามาฟอร์ม scoring หอยเลยละกูไม่ได้จับ
he has been on a rampage.
กูไม่ได้เข้าคู่
Tremendous talent, and when he's fully
ไม่ใช่ matchup กู
engaged, I mean,
ของมึง
impossible to stop. That's what we've been seeing this year from him.
เรียบร้อยมั้งโทปิก เฮ้ย ไม่ได้ได้ยังไงวะ โอ้โห แล้วกู rebound ไม่ได้วะ นั่งไหมไม่นั่งเนี่ย ลงนานเหมือนกันเรา
And it has been a fantastic game
สกรีนสับ ขาเราเข้ายังอ้าวติดวิ่งติดมึงเนี่ย
up to this point. I mean, we know these young fellas can play.
ไปเช็ด ชีตหรือเช็ดหรือชีตหรือชีตหรือเช็ดมาฮึบฮุบปั๊มเน้นไวเลยครับ เรามี ghost skill you can see me you can see me มา you can see me อ้าวเช็ด
And, you know, the officials not giving them whistles much in the workout tonight.
เอา อะไรอ่ะ ชีต
Very few
ชีตไปดูเช็ดด้วย
especially
สกรีน
right at the rim.
ชีตไม่ใช่ดิบล็อกโบนี่หว่ามันชีตเลยวะมาเพื่อนสวยมาก มึงก็มองกูไม่เห็นอะดิ
Give credit where credit is due right there.
you can see me
A terrific assist.
you can see me อยู่ไหนครับ ISO ซะด้วย
Clock at 6.
ISO ซะด้วยสกูตเดอร์สันแล้วอย่างนี้รีเยี่ยมครับ
Grabs the miss.
ไปแคสเซิลแคสเซิลลุยไปทางซ้ายแล้วโยกมาเอ้าเรียบร้อยว่ะ <laughs> มันเห็นได้ยังไงวะเมื่อกี้ มันเหมือนมันหันข้างไม่เห็นได้ยังไงวะ เช็ดเฮ้ยกูตามไม่ทันแล้วเพื่อน ไม่มี ghost skill มันก็ทำอะไรไม่ได้จริงครับ อย่า ให้มันถึงจุดนั้นนะ อย่าให้มันถึงจุดที่ ผมจะทนไม่ไหว นะครับ ถ้ากูทนไม่ได้เมื่อไหร่ ฮึบ กูทน กู coverage very tight กูทนไม่ได้เมื่อไหร่มึงโดนกูบอกเลย วิ่งตามไม่ทันครับ
And Henderson does.
จก เสร็จกู วิ่งเหรอมักโบ มักโบวิ่งมักโบ โอ้
Nice possession.
เดเร็กไลฟ์ลี่ครับ
MP giving good off-ball movement. Everyone is paying attention
ผมเจอเชสทงเกรแล้วตอนนี้
to create the best shot.
เวมบี้ยังไม่มาครับ
Jackson Davis with it, guarded by Jackson.
วี ฮึบโอเค
Can't get it to go.
แคริงตัน screen screen ซ้ายสกรีนซ้าย มาอย่าตัดห่วงกูอย่าตัดห่วงกูข้างในอ่ะ กูเข้าไม่ได้
Jackson fires for three.
โอ้ยฟังกูหน่อยเพื่อน ปุ่ม R2 กู แข็งแล้วตอนนี้ ปุ่ม R2 ผมแข็งแล้วผมวิ่งไม่ออกอะดูดินี่กูกดวิ่งอยู่นะเนี่ย กูกดวิ่งอยู่นะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนระวังดิกนะระวังดิก
Pass to Dick. Jacks up a three. That's his second shot and his second basket.
กูก็พูดอยู่เนี่ย ระวังบักหำเนี่ย
It's Dick on the wing. Takes a three. Buries the long-range jumper.
แม่งโดนบักหำนี่2ลูกติด ควายเอ้ย วนวัน 14-5
Pass to Carrington.
ช่างแม่ง อ่ะ <laughs> ว่าแล้ว ช่างแม่งอะเอาหนุกแล้วกันเนอะ
Pass to Henderson.
ห่วงแม่งโอ้โหผมกดปุ่ม R2 ไม่ลงแล้ววะ <laughs> กดปุ่มวิ่งไม่ลงครับ เหนื่อยจัดอะไม่ได้พับด้วยไม่ได้พับไม่ได้พัก
This one for three. Can't hit. 6-point game.
วิ่งไม่ออกจริงเนี่ยเอ้า แม่งออกลายแล้ว <laughs> ปีหนึ่งออกลายเลยครับ เด็กๆปีหนึ่งออกลายเลยครับ ออกลายจะสู้ปีสองไม่ได้เลยครับ ช่างมันครับ ใครจะให้ปีสองมาสู้ปีหนึ่งได้วะหมายถึงว่า ปีหนึ่งจะไปสู้ปีสองได้ยังไง16แต้มของแช็คคิวอหุยเนี่ยครับ15 rebound 3 assist สกูเดนสันครับ10แต้ม2 rebound 8 assist นะครับ top performer ของทั้ง2ทีมเนี่ยครับ โอ้โห quarter แรกนี่คือเราฟอร์มร้อนแรงมากเลยปีหนึ่ง
Then it's Castle. And it's
อ้าวโล่งเลยทอมสันซาช่วย
Nick Nurse's 5 as we get into the second half.
Wembanyama throws it down.
GG แจ็คสัน
About how Wembanyama makes
ไม่อยากให้เวมบี้มันเล่นเยอะ
wow plays. Wow.
คนภาคแม่งอวย
He's made 3 of his 4 free throw attempts. The shot by Wembanyama, no good.
เน้นหนุก เน้นหนุกไปแก้ตัวหน่อยดิแจ็คสัน
Here's Jackson.
มันจะเข้าไปจริงเนี่ย โอเค
And the layup's good off the glass. Jackson's got his second bucket tonight.
เอา จนได้นะครับ
Little over a minute gone here in the second half.
GG แจ็คสันครับ
To the inside.
เอาจน
Here's Jackson Davis.
And this guy, to me,
แต่ละ คน
Guarded closely.
แต่ละผู้แต่ละคน
Just over a minute and a half have passed here in the third.
แต่ละคนแต่ละ
Here's Wembanyama.
people โอ้โห
18 feet away, and he knocks it down.
ชิบหาย แพ้ครับวันนี้กู บอกเลยนะดูทรงแล้ว
Wembanyama's got the lead up to 9 now for the sophomore.
อ่ะโอ้โห เซนเตอร์ถือบอล
Inside.
มา
Pass to Sarr.
อย่างนี้ไม่ส่งกูอ๋อตอนไม่ได้กด X ส่งจัง
Screen by MP.
ตอนกด X ขอบอล ไม่ส่งนะฮะ
Knocks down the three ball. Jackson's got 5 points.
อะไรครับเนี่ย
No good on the second free throw.
ฮึบ
And they continue to control the glass.
rebound ยาก rebound เย็น
Guys, I think they've simply been the more physical team, and
เจอเชโทมเกรงกับแจ็คสันเดวิด ลุม
that's why they're ahead.
อ่ะแล้วกูก็ตามไม่ทันแล้ว
Dunk by Holmgren.
แน่จริงมึงเอา ghost skill ให้กูทั้งเกมดิ
Call a generational talent.
แม่งเลย
Holmgren is bound to fill up the highlight reel
หรืออัพค่าพลัง 99 เลยดิ
every night he plays.
หงุดหงิดและ B บวก
And if they were hitting their shots, how big the lead could be.
ฟอร์มกู B บวกเนี่ย
But so far,
โอเค
that's not been the case.
เฮ้ยผมเจอทอมสันนะมาโยนมา
To MP,
หูเอา
and stolen by Thompson. And they're on the break.
มึง steal จก ลอด
Moving it up.
หน้าผากกูได้ยังไงวะ
And Holmgren the bucket on the assist by Wembanyama.
บอลมันอยู่ข้างหน้าผมอะ
Holmgren's got 15 points.
แม่งยื่นมือ
They've been going to him an awful lot this game, and you can see why.
ทะลุ หัวมา สุดยอดว่ะ
For a lack of strength with
กูกดสี่เหลี่ยมค้างก็วิลลี่เลดดิพ่อ
and timing.
To the paint.
เอ้ย ดูมันโชว์กู
And he goes in for the dunk.
Always get some great dunks in this game, and I think we could add that
โชว์คนดูแหละอันเนี้ย แต่ไม่มีใครตื่นเต้นเลยนะ
to the list.
มีคนตบมือ อยู่1 คน2คน
Check out the reaction. Listen to that.
3 คน
Pushing it up.
Oh, man.
นั่งได้ไหมไม่อยากเล่น แล้ว
And it is flushed down with a nice jam.
นั่งพักได้ปะ ไม่อยากเล่นแล้ววะ
I have to say the decibel level just rose about 300% in here.
โอ้ย กูถือบอลบ่อยจังวะ ค่า เลี้ยงบอล 25 ตอนเนี้ย
Certainly sounds like it. I mean, there's nothing these fans love to see more than highlight reel dunks, and that one certainly qualifies.
อ่ะ สกรีนซ้ำซ้อนทำส้นตึกเลยเนี่ย
Back to MP. And MP throws it down.
เอาไปยิง3 ป่ะล่ะเช็ด
Pass to Holmgren.
มาเช็ดลุยติดสกรีน
That drops. Nice feed that time from Wembanyama.
เก่งครับเก่งรุ่นพี่ปี2ครับ
Wembanyama's got his fourth assist with that last one here tonight.
เก่งครับผม 16 แต้มไม่ใช่16นาที 17 แต้มเก่งครับให้กูอีกแล้วครับ
Here's Castle.
สกรีนหนึ่งครับ มีใครสกรีนให้กูบ้าง
Back to MP.
มีใครสกรีนให้กูบ้าง
Oh, MP makes it look easy.
กดปุ่ม R2 ไม่ลงจริงครับ
And his stroke has been dead on from the
ปุ่ม sprint อะ ปุ่มวิ่งจมไปแล้วมั้ง ก็มากดไม่ลงครับ
Holmgren against MP. Here's
โอ้โห เก่งสัตว์ elbow shot
Just impressed with the
เราเก่งอยู่แล้วแหละเวมบี้ค่าพลังมือเยอะสุดแล้วมั้งในเนี้ย
one another.
Five straight baskets
เพื่อนส่งกูด้วย โอเคฮึบ
one unit out there.
And no doubt they'd love to
ดูดีๆหน่อยตาดูดีๆ
of those
Floor General ไปไม่ได้เลยเป็นไง เช็ด เช็ด อ้าวโอ้โหดูตัวดิ แม่งเอ้ยมึงหุบแขนเฉยครับ
Boy, what a quarter for him. I mean,
โอเคเดี๋ยวอย่างแรกเลยนะเดี๋ยวกูจะซัด
really riding that wave right now.
strength เต็มหลอดก่อน strength 95ที่ผมสร้างตัวมาเดี๋ยวผมจะใส่ strength ให้มันเต็ม ไม่สนและแม่งให้รำคาญ ตัวบางเหลือเกิน เกรงใจกล้ามกูด้วย ไอ้ดิ๊ก โอ้ยกูจะ steal ได้กี่โมงโอเค คาโซ่ กูมาแล้วเพื่อน เอ้า โอ้โหจุดกูอย่างดีเลยเมื่อกี้ แม่งส่งผ่านไปเฉย ว่าตอนนี้ก็24แต้ม18 rebound เลยครับ ส่วนตัวมาดิมึงมาดิ ไลฟ์ลี่3วิ ไขสกูเดเนอร์สัน ไปแคสเซิล กูวิ่งตัวเปล่าแล้ว กูวิ่งตัวเปล่ามาแล้วเพื่อน เนี่ยมันต้องอย่างนี้ โอเค โอเค free throw ลุ้นสุด free throw นี่ลุ้นสุดอะไรสุดเนี่ยติดสกรีนตามตัวไปโอเค สวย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  กูวิ่งทันอยู่แล้ววันนี้มา แน่นแน่นมา ตอนนี้แน่นครับ ตอนนี้ผมแน่น วิฮึบตอนนี้ผมแน่นตอนนี้ผมแน่น มาโฮมเกรนโฮมเกรนโดนจกโดนจกรอกูก่อนเพื่อน สวยหู ตีดขาคู่
Letting the offense get to the rim.
Yeah, I couldn't agree with
เบี้ยว early เหมือนเมื่อกี้เลย early เหมือนเมื่อกี้เลยแต่ไม่ลง
And they're having a lot of trouble at the line today, and unfortunately,
เนี่ย มา ช่องว่างเท่าไหร่15แต้ม เอาอะไรไปตามทันครับขยับมาแค่5แต้มผ่านไป3นาทีแล้ว ระวังดิกนะโอเค โดนเวมบี้เลยครับอเล็กซานเดรซาสกูเดเรเซน เอเดเซน เอเดเซนเอายิงดื้อๆอันนี้โดนแล้วมั้งอ้าว หรือว่ามันลองมาทียิงแล้วนึกว่าจะได้แคสเซิลฝั่งเรามีคนยิง3แต้มปะ ไม่มีมั้ง สวย
And cutting into the lead with the big one-hand throwdown.
สวย สวยตาต้องไว ตาต้องไว
Your team back into it.
เพื่อน
That might indeed ignite a spark in this team.
หูตา ต้องไว อ้าว
Holmgren the pass to Dick.
โอเค เด็ก
Jackson Davis with it.
แจ็คสันเดวิส steal ไม่ได้
To the paint.
โอ้
Wembanyama.
Watch out.
เมมบี้แม่งหมุนตัวปุ๊บหายเลย
Hammering that one home
แม่งเอ้ย
in so many ways.
ช่างแม่ง ฮึ
MP inside.
ไม่ลง
Davis defending.
ถ้าลงก็เวอร์แล้วนี้
Two free throws coming up.
แต่กูไม่ dunk เท่านั้นแหละ ทำไมถึงไม่ dunk
Free throw good, MP.
ทำไมมึงถึงไม่มึง <laughs> ทำไมมึงถึงไม่ dunk
Question for MP is going to be work ethic, because if he can put in the sweat, there's no reason
ทำไมมึง ถึงไม่ dunk เพื่อนเอ๊ะ
he can't be a star in this league.
ช่องว่าง15แต้มเหมือนเดิมครับ
The sophomore's making a switch here.
แต่เวลาเหลือ4 นาทีครึ่งเลยครับ
Stolen by Song.
สวย เพื่อน3แต้ม เอ้า
Here's Jackson.
โอ้โห ควายเอ้ยขอเข้ามายิง2แต้มแม่งก็ยังไม่ลง
In the game.
<laughs> ไอ้ห่าเอาอะไรไปทันเขาล่ะ
Just not much success.
ไอ้ปี2แม่งเก่งเกินเอ้ากูก็ rebound ไม่ได้เลยกูต้องอัพ rebound ด้วยละมั้ง
Jackson on him. Pass to Dick.
<laughs> นอกจากต้องอัพ strength ให้เต็มอะ อัพ rebound ให้เต็มละมั้งอันเนี้ย
Top of the key, Thompson. Pocket four.
โอ้โหแล้วดูตัว
By Holmgren.
บอกแล้วกระเด็นไปเชียงใหม่
Credit to Holmgren for jumping all over that opportunity, putting his length
กระเด็นไป เชียงใหม่
to great use.
ไม่ได้ชนด้วยแค่สะกิด
Inside, MP.
แค่สะกิดนิดเดียว
Throws it down.
มาแค่ไม่ถึง2นาทีนะครับช่องว่างแค่12แต้มนะครับจะบอกแค่ไหม
Minute 50 left in the game.
เราต้องหยุดเขาได้ <laughs> เราต้องหยุดเขาไว้ได้ทุก play นะเว้ยมึงถึงจะมีโอกาส
Here's Wembanyama.
แซง อ่ะ
Lays it up.
ถ้าหยุดไม่ได้ก็ชิบหายครับเรียบร้อย
Can stop him
ความหวัง
when he's on.
ที่ปลายอุโมงค์นะครับดูเพื่อนกูก็ยิงไม่ลงครับ นะครับ
And so the sophomores
จบไปครับสำหรับเกมแรกในสัปดาห์ All Star ครับ
Terrific game. I tell you what, these young players are going to give us
Rising Star ทีม Sophomore ปะทะ Rookie ครับ
years of excitement to come. The future of the NBA is looking very bright with these guys, Kevin.
ก็แพ้แบบชิวๆครับ
players. It sure is. You're right, Greg. And
แพ้แบบชิวๆครับ
was a fun.
โอ้โห GG Jackson ครับทำ11แต้มนะครับอเล็กซานเดรซา10แต้มนะครับผมม็อกโบ8แต้มนะครับแคริงตัน7แต้มชีต6แต้มลีซานเช่4แต้มครับโอ้ยแต่ละคน อีกฝั่งหนึ่งเป็นเชดโฮมเกรนครับ31แต้มนะครับผม13 rebound วิกเตอร์เวมบัญญาบ้าครับ21แต้ม10 rebound นะครับ6 assist สกูเดนเดอร์สันครับ19แต้มนะครับผม8 assist นะครับแล้วก็แจ็คสันเดวิดครับ12แต้ม7 rebound เห็นไหมไม่ได้เล่นสักอย่าง <laughs> นะครับ3แต้ม contest dunk contest ไม่ได้เล่นเลยเจอกันอีกที part หน้าก็ All Star Game ครับ